สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาแจกสูตรนมหมีผลไม้นะคะ รสชาติเข้มข้นนะคะ อร่อยลงตัว เป็นเมนูที่สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำ นมหมีผลไม้กันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็จะนำน้ำผลไม้นะคะ เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ เป็นยี่ห้อติ่งฟงนะคะ มีหลากหลายรสเลย แต่วันนี้คุณแม่ก็ใช้เป็น น้ำแอปเปิลเขียวค่ะ 30 ml นะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็จะนำมาแต่งแก้วนะคะ ประมาณ 10 ml ค่ะ เพื่อให้แก้วของเรามีสีสันที่สวยงามนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำนมตราหมีนะคะ 1 กระป๋องค่ะ เทใส่ไปในแก้วผสมนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่นมข้นหวานลงไป 20 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำแก้วไปใส่น้ำแข็งให้เต็มนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เทนมหมีลงไปค่ะ ค่ะ ต่อไปคุณแม่ก็จะใส่ น้ำผลไม้นะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ ท็อปปิ้งลงไปในแก้วนะคะ ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับนมหมีผลไม้นะคะ รสชาติเข้มข้นอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำกินทำขายได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ